สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยอะไรนะคะ เก่งมากๆค่ะ เราเรียนหน่วยผักสดสะอาดนะคะ ในวันนี้นะคะครูเปิ้ลนะคะ ก็จะพาเด็กๆนะคะ มาปั้นดินน้ำมันกันค่ะ เป็นรูปผักห้าสีโห มีผักอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นกันนะคะ ว่าคุณครูเปิ้ลนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปปั้นผักรูปอะไรบ้าง เด็กๆเตรียมดินน้ำมันพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเลยค่ะ เด็กๆคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาปั้นผักห้าสีกันนะคะ สีม่วงนะคะ เราจะปั้นเป็นมะเขือม่วง สีเหลืองคือข้าวโพด สีขาวคือกะหล่ำดอกนะคะ สีส้มคือแครอท และสีแดงคือมะเขือเทศค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มปั้นที่สีขาวกันก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาปั้นกะหล่ำดอกกันค่ะ เริ่มจากที่เรานะคะแบ่งเป็นก้อนกลมๆนะคะจำนวนห้าก้อนค่ะ สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำให้กลมๆนะคะเมื่อทำครบแล้วนะคะ เรานำมาประกบกันค่ะ แบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ เราจะมีตัวช่วยนะคะในการทำนะคะของกะหล่ำดอกนะคะ ก็คือใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ หรือไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ คุณครูใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ จิ้มจิ้มจิ้ม ให้เขาเป็นรูพุนๆเหมือนกะหล่ำดอกจริงๆเลยค่ะจากนั้นนะคะ เรามาทำใบกันค่ะ เด็กๆคะต่อมานะคะเราจะมาทำข้าวโพดกันค่ะเราจะใช้สีเหลืองนะคะ โดยใช้สีเขียวนะคะเป็นแกนตรงกลางค่ะ แบบนี้นะคะ เอาความยาวตามถนัดของเด็กๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ใช้สีเหลืองนะคะมาทำเม็ดข้าวโพดข้างนอกกันนะคะ ปั้นให้ยาวๆเหมือนงูเลยค่ะเด็กๆ เสร็จแล้วนะคะเรานำมาพันค่ะ ถ้า เรามี ก้านยาวไปเราสามารถ ตัดออกได้ค่ะ นี้นะคะ แล้วเราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ กรีด นี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาทำ เปลือกข้าวโพดนิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะข้าวโพด หนึ่งฝักได้แล้วนะคะ ต่อจากข้าวโพดนะคะเราจะมาทำแครอทค่ะ เป็นผัก ที่หลายๆคนนะคะชอบทานมากนะคะแครอท เราจะมาปั้นเป็น ยาวๆ แครอทเด็กๆสังเกตนะคะ เขาจะยาวก็จริงแต่ว่า ส่วนปลายจะแหลมเด็กๆต้องเน้นตรงปลายนะคะ แบบนี้ ส่วนหัวจะ เป็นไงคะใหญ่ ปลายเล็ก หัวใหญ่แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มา จากนั้นนะคะเราก็ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทำเป็นขีดขั้นๆนะคะ ต่อมาค่ะ ผัก สีที่สี่นะคะ ก็คือมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศเราปั้นง่ายๆเลยเป็น กลมๆค่ะเด็กๆ ปั้นให้กลมๆที่สุดเลย คลึงแบบนี้นะคะ เมื่อกลมเสร็จแล้วมะเขือเทศนะคะ เขาจะมีลักษณะแบนนิดนึง เราก็จะกด กดให้เขาแบนหน่อย แบบนี้กดนิดเดียวนะคะ เบาๆ จากนั้นเรามาทำจุกกันค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาปั้น มะเขือม่วงนะคะ เป็นสีสุดท้ายนะคะ สีที่ห้าค่ะ เราปั้นกลมๆก่อนนะคะ มะเขือม่วงเขาจะกลมๆยาวๆใช่ไหมคะ พอกลมๆแล้วเด็กๆก็ ค่อยๆทำให้เขายาวนิดนึง คลึงให้เขายาว แต่ว่าเขาจะ มีหัวเล็ก แล้วก็ ปลายใหญ่นะคะ แล้วก็โค้งงอนิดนึง เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ปั้นดินน้ำมันวันนี้สนุกไหมคะ สนุกใช่ไหมคะ นอกจากเด็กๆนะคะจะได้รู้จักผัก ห้า สีแล้ว เด็กๆก็ได้ฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆด้วยนะคะ เราต้องหมั่นปั้นดินน้ำมันเยอะๆนะคะ เพื่อให้กล้ามเนื้อมือของเรานะคะ แข็งแรงในการเตรียมความพร้อมนะคะ ในการเขียนหนังสือนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะครูเปิ้ลขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย